สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันทางโมเดิร์นไนน์ทีวีเช่นเคยกับ Mortor World นะครับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์กัน ไปทางค่ายกลางปีบ้างครับก็เป็นงานใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงกลางปีนี้นะครับนั่นก็คืองาน Bangkok Import Car and Used Car Show หรือว่างานมหกรรมยานยนต์นำเข้าและรถยนต์มือสองซึ่งปีนี้จัดเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับมาภายใต้แนวคิดใหม่สดลดทุกวันครับ คอนเซปต์ของงานก็ยังคงมุ่งไปที่การโชว์รถหรูเพื่อตอบรับกับกลุ่มลูกค้าที่ชอบรถหรูรถสปอร์ตแล้วก็รถที่มีสไตล์เป็นเอกลักษณ์นะครับส่วนในเรื่องของรถมือสองนั้นก็เน้นในเรื่องรถที่ผ่านการรับประกันคุณภาพและก็ราคาสมเหตุสมผลด้วย พื้นที่ในการจัดงานครั้งนี้ก็ประมาณ หนึ่งหมื่น ตารางเมตรที่ Challenger สาม Impact เมืองทองธานีนะครับ งานนี้จัดระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์เที่ยงถึง สาม ทุ่มและวันเสาร์อาทิตย์ สิบเอ็ด โมงถึง สาม ทุ่มนะครับ ใครที่สนใจ รถนำเข้าหรูๆนะครับหรือว่ารถมือสองที่เขาดูแลในเรื่องของคุณภาพมาแล้วก็ไม่ควรพลาดครับงานนี้ ก่อนจากกันก็ต้องฝากไว้นะครับช่วงนี้ฝนตกบ่อยและฝนตกหนักใช้รถใช้ถนนก็อย่าประมาทนะครับเพราะว่าอุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับหมอดูวันนี้หมดเวลาครับลากันด้วยช็อตเด็ดกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ